เจนนี่ออกโรงชี้แจงหลังถูกสาวโพสต์พาดพิงแรง ยิวลั่นเจอที่ศาล ขอพูดบ้าง ลั่นเจอที่ศาล เจอประเด็นร้อนแรงอีกแล้วเมื่อเจนนี่รัชนกและยิวฉัตรมงคล เจอชาวเน็ตสาวรายหนึ่งโพสต์แฉกลางโซเชียล ว่าตนเห็นน้องยูจินวิ่งเล่นแล้วจะล้ม จึงจะเข้าไปช่วย แต่ถูกพี่เลี้ยงพูดว่าอย่าโดนตัวน้อง ถูกตัวน้องไม่ได้ ตนเลยรู้สึกว่าไม่อยากจะจับ แต่เป็นห่วงเลยอยากช่วย ตนไม่พอใจคำพูดพี่เลี้ยง ทั้งนี้พาดพิงอีกว่าพอเริ่มดังกลับมาลืมตัวอีกแล้ว เลิกติดตามไปแล้ว เด็กน่ารักแต่ผู้ใหญ่ทำตัวน่าเกลียดมาก เจนนี่ชี้แจง งานนี้สาวเจนนี่ออกมาโพสต์ทันทีบอกว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหากเหตุการณ์เมืองที่เกิดขึ้น เกิดจากน้องกำลังจะล้ม และต้องกราบขอโทษแทนพี่เลี้ยงของยูจินด้วยค่ะ ที่พูดว่าไม่อนุญาตให้จับตัวน้อง เนื่องจากน้องยูจินไม่สบายมีน้ำมูกเลยเป็นห่วง จึงพูดแบบนั้นออกไป แต่จากการสอบถามพี่เลี้ยงและเพื่อนๆเจนนี่อีก2คนที่อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องที่น้องจะล้มไม่เป็นความจริง แต่สาเหตุมาจากน้องยูจินกำลังเล่นอยู่ แต่ทางพี่ที่โพสต์ต้องการจะจับน้อง โดยพี่เลี้ยงไม่ทราบเจตนาว่าจะจับเพื่อถ่ายรูปหรืออย่างไร เพราะตอนนั้นน้องกำลังเล่นอยู่ค่ะ และญาติๆของพี่ต้นโพสต์ประมาณ 2-3 คน ก็กำลังถ่ายรูปน้อง เลยคิดว่าจะจับไปถ่ายรูปเลยห้ามไปก่อน และต้องกราบขออภัยหากเพื่อนๆและทางพี่เลี้ยงเข้าใจผิดในส่วนนี้ เพราะทุกคนก็ยังยืนยันตามที่เห็นค่ะ สำหรับเรื่องแบบนี้เจนนี่แค่มองถึงเจตนาทั้งสองฝ่าย สำหรับพี่ต้นโพสต์เจนนี่เข้าใจดีค่ะ ว่าเสียความรู้สึกที่โดนห้ามจับน้อง และสำหรับพี่เลี้ยงเจนนี่ก็เข้าใจเจตนา เพราะเขาบอกว่าน้องกำลังเล่นเลยเป็นห่วง หากใครจะมาจับหรืออุ้ม ในขณะที่เขากำลังสนุก ทุกอย่างล้วนมาจากความเป็นห่วงน้องค่ะ เพราะเหตุการณ์ล่าสุดคือน้องโดนจับแก้มมาแล้วมีพริกติดหน้าน้องจากมือของคนที่จับ พี่เลี้ยงคงกลัวว่าจะเกิดขึ้นซ้ำ เลยต้องพูดห้ามไว้ก่อน เจนนี่เข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึก ต้องกราบขอโทษจากใจจริงในส่วนนี้ค่ะ แต่สิ่งที่เจนนี่ไม่โอเคคือการพาดพิงถึงความดังแล้วลืมตัว เจนนี่ไม่แน่ใจว่าพี่กำลังว่าน้อง หรือว่าเจนนี่ เพราะถ้าว่าเจนนี่ เจนนี่นั่งระบายสี ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ ไม่น่าจะเอามาเหมารวม แล้วไปโพสต์กันแบบนี้ สำหรับเจนนี่เองไม่เคยลืมตัวว่าตัวเองดังมาจากอะไร ไม่เคยลืมตัวว่าตัวเองเป็นใคร และไม่เคยทะนงตัวว่าตัวเองวิเศษกว่าใครๆ เจนนี่อยากให้พี่ๆทุกคนแยกระหว่างความดังกับการเลี้ยงลูกออกจากกัน ต่อให้ดังหรือไม่ดังทุกคนก็มีวิธีเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันไปค่ะ ในส่วนนี้และจะระมัดระวังในครั้งต่อๆไปค่ะ ในส่วนของพี่เลี้ยงเจนนี่ก็ตำหนิในบางส่วน และก็ชื่นชมในบางส่วน ต่อไปอาจจะต้องระวังมากกว่าเดิมค่ะ ถ้าเรื่องที่พี่เลี้ยงพูดว่าไม่ให้จับน้อง เจนนี่ต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะโดยปกติเขาจะพูดแบบนั้นเสมอ เลยทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ แต่ส่วนที่ไม่เข้าใจคือมันเกี่ยวอะไรกับเจนนี่คะ ที่บอกว่าดังแล้วลืมตัว โพสต์จนคนในพื้นที่ตามไปคอมเมนต์ทำให้รู้สึกแย่กับเจนนี่ขนาดนั้น ตรงนี้ไม่เข้าใจค่ะ ในขณะที่หนุ่มยิวโพสต์ว่าถ้าพี่เลี้ยงพูดว่าไม่จับตัวน้องนะคะ คือคำพูดไม่ดี งานพี่ๆช่วยยกตัวอย่างคำพูดแบบกระทันหันที่ดีๆให้หน่อยครับ จะได้ให้พี่เลี้ยงเอาไปใช้ภายภาคหน้า และบอกว่าคำพูดดีแค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้าแก้วตานั้นอคติ เจอกันบนชั้นศาลครับ